ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
คอนนิจิวะสวัสดีค่ะทุกคนพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ถนนเจริญราษฎร์ค่ะ พระรามสามกรุงเทพนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเลิกงานของโมกับแม็กค่ะ เราก็เลยจะมาหาอะไรกินกันค่ะ แต่หนึ่งเดือนก็จะมีหนึ่งครั้งนะคะ ที่โมกับแม็กเนี่ยจะไปหามื้อพิเศษทานกันนะคะ วันนี้นะคะโมก็เลยจะมาร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะทุกคน ซึ่งร้านนี้จะแตกต่างจากร้านทั่วไปนะคะ เพราะว่าเขามีซีฟู้ดด้วยค่ะ ทีเด็ดของร้านนี้นะคะ เขาตกแต่งร้านสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ เหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ ทุกๆมุมค่ะสามารถถ่ายรูปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไม่รอช้านะคะ นั่นคือร้านฮากะป๋อยอิซากายะค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome.
อาหารละลานตามากๆค่ะ โมถามทางร้านว่าขอเมนูแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นมื้อพิเศษของโมเขาก็จัดมาให้เลยค่ะทุกคนเริ่ม เป็นชุดฮากะป๋อย ปลาดิบรวมค่ะ กุ้งแม่น้ำย่างนะคะ ทุกคนอันนี้คือตัวใหญ่สะใจมากๆเลยค่ะ และอันนี้นะคะ signature ของทางทางร้านค่ะ ก็จะเป็นแซลมอนโรชีสลาวาค่ะ คือให้มาแบบนี้เลยแล้วก็แบบเป็นเตาถ่านนะคะ คือยังเดือดปุ๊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 ดอยู่เลยค่ะ นี่แซลมอนดอง อันนี้พวกเสียบไม้ย่างนะคะ ที่โมสั่งอาจจะเป็นสันคอแล้วก็เป็นตับไก่ค่ะ เขาให้มะนาวมาแล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ย่างสาเกค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นกระเจี๊ยบย่างนะคะ และนี่ค่ะอย่างแรกโมก็สั่งเป็นยากิโซบะหมูกระทะร้อนนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทค่ะ นี่ อืม อืม หอมหอมนัวนัวๆนะคะ เค็มเค็มหวานหวาน ยากิโซบะอร่อยนะ นี่ร้อนๆ นี่ข้างล่างเหมือนมีไข่นะคะ นี่ เขาไข่หอมเลยเพราะแบบว่าเราได้เอาไข่ขึ้นมา มันจะมีความหอมไข่เลยอะ เนี่ยค่ะไข่ ทานเลย พอได้ทานเส้นยากิโซบะนะคะ แล้วก็ผสมกับหมู ผสมกับไข่ แล้วก็ผักอะกินเข้ากันมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะหอมไข่ขึ้นมาอีกอะค่ะ เมนูนี้มาต้องสั่งเลยนะ เด็ดจริงทุกคน ยังไม่ได้กินอะไรเลยอะคืออร่อยก็ว่าไปตามอร่อยนะคะ กินกับไข่อร่อยต้องเอาควักไข่ขึ้นมาด้วย อืม อืมอร่อย ไข่ เดี๋ยวดูแม็กทาน appetizer นะคะ เป็นคล้ายๆน้ำยำแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นน้ำสลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวเหรอ
เหมือนถั่วฝักยาวอ่ะก็ถั่วฝักยาวถั่วไอ้นั่นคือถั่ว
อืม อืม เป็นไงแม็ก
เหมือนข้าวได้อะ
เรียกน้ำย่อยไหม
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำลายมันจะออก
อุ้ยร้อนๆเลยอ่ะ คือเขาเสิร์ฟมาแบบเตาถ่านญี่ปุ่นเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ร้อนๆเลย อืม อือหือ ชอบมากละลายเลยอ่ะ หอมนัวมากๆเลยค่ะ ข้าวหน้ามันปูนะคะ ทานเลย เขามีอันนี้ให้ด้วยอะอะไรอ่ะ
ไข่
แคลแซลมอนปะ ละลายไปเลยทุกคน มันปูหอมมากนะคะเกิดเนี่ยอันนี้แตกในปากเลยอ่ะ เพิ่ง
อะไรแต่งไฟฟ้า
ไข่แซลมอน คือแบบโมเพิ่งเคยกินอาหารญี่ปุ่นครั้งแรกนะ อร่อยมาก อืม เขาได้เชฟมาจากไหนอะอร่อยจังเลย นี่ขอกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหมอะนะคะ นี่อย่างนี้เลย
อย่างนี้
อืมฟินมากทุกคน อืม อืม อันนี้อร่อยจริง นี่มาสั่งเลยนะคะอันนี้อร่อย เหมือนเป็นมันปูอะควันออกฉุยๆเลย อืม อร่อยมาก เบคอนพันเห็ดเข็มทองย่าง แต่ขอจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ เพราะว่าโมชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อ่าเลย อืม อืม ดูจากหน้าตาเมนูอาหารแล้วก็รสชาตินะคะ ร้านนี้เขาพิถีพิถันในการทำมากเลยนะคะ เดี๋ยวโมขอทานอันนี้ก่อนเลยนะคะ แซลมอนโรลชีสลาวาค่ะ เยิ้มๆเลยนี่ทุกคน ขออนุญาตวางตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เอางี้เลย
ข้างล่างเลยี
ช สนี่ค่ะ เยิ้มๆนะคะนี่ ขอทานเลยค่ะ อาจจะไม่หมดคำนะ หอมมาก
หมดปากเลยนี่เลย
อืม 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 คำใหญ่มากๆ น้ำซอสของเขาที่ราดมาอร่อยมากๆเลยทุกคนค่ะ ขอราดทีนะ เนี่ย ดูดิ ฉ่ำมาก นี่ดูดิ อืม เอาชีสราดเลย กินเข้ากันกับชีสมากๆ อู้ดูดิ <laughs> เนี่ยชีสยืดเลย ชีสละลายเลย อืม อันดับต่อไปนะคะ โมจะขอกินนี่ค่ะ กุ้งย่างนะคะ เป็นกุ้งแม่น้ำค่ะ ดู โมแบบว่า <laughs> กว่าจะได้ทานนะคะ นี่มันก็แห้งแล้ว แต่มันก็ยังฉ่ำอยู่เลยนะ ดูดิ โอ้โห ขอโปะข้าวเลยได้ไหมอ่ะ นี่ค่ะ ขอโปะข้าวเลยนะ ทานอย่างนี้เลย อือหือ ทุกคน พ่อจ๋าแม่จ๋า กินกันค่ะ อืม อืม อร่อยมาก อืม เดี๋ยวโมเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใส่ลงไปในมันค่ะ ตามสูตรเอาข้าวไปคลุกด้วยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดมัน แล้วก็ข้าวนะคะ อย่างนี้เลย โอ้โห นี่ อื้อหือ ทานเลยค่ะ อื้อหือ อืม อร่อยไฟกระพริบ อืม จิ้มเลยเนื้อกุ้ง อืม อืม ฟินมาก วัตถุดิบสดมากค่ะ
อยู่ที่นาน
เป็นตับไก่เสียบไม้ ทิ้งไว้นานแล้วเนาะ อ่ะ กินเลยค่ะ จิ้มกับจิ้มซีฟู้ด อื้อหือ เฮ้ย นุ่มจังเลยอ่ะ ขนาดทิ้งไว้นานนะ ยังนุ่มเลยอ่ะ อร่อยเลย อื้อหือ เดี๋ยว อืม สันคอหมูจิ้มไปเลย อืม นุ่ม หอม เสียบไม้ อืมนุ่ม เยอะมากๆเลยที่โมทานนะขอกินอย่างละคำสองคำนะคะ อันนี้นะคะซูชิหน้าปลาไหลค่ะ เป็นปลาไหลย่างนะคะเนี่ยโมอยากกินมากๆเลยโมไม่เคยกินเห็นแต่ในทีวีนะเดี๋ยวลองกินเลยค่ะ
ตัวใหญ่ อะไร
ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มากน่าจะตัวใหญ่เลยอะ ทานเลยค่ะ เริ่มคำ แม็กนั่งน้ำลายไหลแล้วค่ะเดี๋ยวลองให้แม็กลองชิมบ้างนะคะไป อันนี้เป็นอะไรจ๊ะ
ยำทาโกะครับ
อ่า
ทาโกะก็คือปลาหมึก
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ใช่
โอ้ยอร่อยอร่อย อันนี้เป็นทูน่าครับ
ทูน่า
เดี๋ยวผมจะใส่ วาซาบิ
โอ้
ในโชยุ
ใส่แบบนี้นะ
นี่เลย
ไม่เอาแก้วนั้นไม่เอาไปแล้ว อีกแก้วนั้นไม่เอาเปล่า
จุ่ม นิดๆหน่อยๆ
ลองกินที่
ปลาเขาสดนะหวาน
สดไหม
นุ่มมาก
เนี่ย
นุ่มหวาน
เอาครับ
แซลมอน
อืมลายสวยมาก
ชิ้นใหญ่มากเลยเนี่ยดูดิ
ชิ้นใหญ่ลายสวยมาก
ก็จะกินเบียร์นะ
อันนี้เลย
เพิ่มวาซาบิ
ใช่ไหม
อือหืออย่างนี้เลย
เนี่ยไอตัวคิรินนี่คือมันไม่รวมในนี้ใช่ไหมไม่รวมไม่รวม คิรินเป็นส่วนแยก ก็เลยเหลือไอ้ขวดไอ้แก้ว ไม่เอาไม่เอาแก้วไม่เอา
อาการเป็นยังไงอะ
ไม่เอาไอ้แก้ว
นี่ค่ะ เราก็กิน
แล้วก็คิรินขวด
อันนี้นะคะ สไตล์อิซากายะค่ะ ท้องปลาเผาเลยใช่ปะ ท้องปลาแซลมอนอื้อหือ น่าทานมาก วาซาบิอีกค่ะ กินวาซาบิแล้วรู้สึกไงไหม
ขึ้นหัว
ขึ้นหัว โอ้ยดูที่ท้องปลาสวยมากทุกคน อืม อือหือ
นุ่ม หอยเชลล์ย่างโชยุ
อ่า
มีปลาด้วยนะ
เออ เขาย่างมาบนเตาถ่าน อุ้ยร้อนๆเลยอ่ะ
ร้อนๆเลย เรียกว่ากินได้นะอันนี้ มีหอมนะ
ให้แม็กกินมั่ง เป็นอะไรแม็ก
หอมมากอะ
ฮะ
อร่อย หวานมากเลย อันเนี้ย อันนี้หวานมากเนี่ย
อือหือ
แล้วเขาย่างมาแล้วก็มีหอมญี่ปุ่น
อืม ก็มีแซลมอนด้วยเนาะ
หอม อื้อหือ
อันนี้เป็น
กระเจี๊ยบย่าง
กระเจี๊ยบย่างนะคะ
อร่อยนะกระเจี๊ยบย่างอะ
อร่อยไง
เค็มๆ
เค็มๆใช่ไหม
แต่กระเจี๊ยบก็ลื่นๆ
สวัสดีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อน้ำทิพย์นะคะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ เป็นร้านสไตล์อิซากายะค่ะ ค่ะ เมนูแนะนำของร้านนะคะ ก็จะมีอ่าแซลมอนแล่บางค่ะ แล้วก็อ่าคานิมิโซะนะคะ ก็จะมีหน้าอ่าหอยเชลล์ ย่างโชยุนะคะ ย่างเนยกระเทียม ย่างสาเกค่ะ แล้วก็ที่เมนูตอนนี้ที่ขายดีตัวขายดีเลยจะเป็นแซลมอนลาวาชีสค่ะ ตัวนี้ขายดีเลยแนะนำค่ะ ถ้ามาที่ร้านต้องสั่งตัวนี้เลย ที่ร้านของเรานะคะ เราทำเป็นร้านอิซากายะแต่เป็นอิซากายะแบบสไตล์คาเฟ่ค่ะ ก็จะมีมุมต่างๆ ให้ถ่ายรูปอย่างเช่นมุมนี้ มุมนี้จะเป็นมุมที่แบบว่าเข้าร้านมาต้องต้องถ่ายค่ะ แล้วก็จะมีทางด้านหน้าด้านหน้าร้านด้วยค่ะ แล้วก็ด้านบนของเราก็จะเป็นบรรยากาศแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย จะเป็นแบบนั่งกับพื้นเปลี่ยน feel บรรยากาศเป็นญี่ปุ่นเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตอนนี้เปิดห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ แล้วก็ในอนาคตก็เดี๋ยวรออัปเดตหน้าเพจก็จะเปิด run เป็นช่วงเช้าด้วยค่ะ จริงๆแล้วแต่ก่อนต้องอธิบายก่อนว่าช่วงที่ผ่านมาโควิด เราเปิดเป็นร้านญี่ปุ่นกับซีฟู้ดค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้แต่งสไตล์นี้ จนเรามาเริ่มปรับปรับมาเรื่อยๆ จนเป็นให้มันเป็นแนวคาเฟ่อะค่ะ ประมาณนี้ ใช่ค่ะ ก็เลยมาเป็นร้านญี่ปุ่นเต็มตัวเลยค่ะ ร้านอยู่พระรามสามนะคะ บนถนนเจริญราษฎร์ค่ะ ถ้าลูกค้าอ่าจะมานะคะ ทางของร้านเราอ่ะจะเป็นอ่าอยู่ติดกับร้านอาหาร สามวันสองคืนเลยค่ะ ของเราอยู่ในเวิ้งมีที่จอดรถด้วยนะคะ สามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย さよなら。